ไปรีวิว อัปเดตให้ท่านผู้ชมดูหน่อยว่า เมื่อตอนกลางวัน ไปเอาอะไรมา
นะ
นี่น้ำก็ตอนนี้นะคะ ทุกคนหลังจากที่พายุเข้านะคะ 2-3 วันนะคะ น้ำในคลองนะคะ ก็เริ่มสูงขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าที่อื่นท่วมนะทุกคนแต่ว่าลำพูนยังไม่ท่วมนะคะ แต่น้ำในคลองนี่คือ ตอนนี้ขึ้นสูงมากเลย นี่ เหล็กสองม้วนนี่โอ้โหเห็นไหมทุกคนเห็นไหมกำลังมาเห็นไหมนี่เดี๋ยวก็ต้องรีบไปดูแลลูกๆแล้ว อ่ะ
จะมาปูพื้นนี่ครับ ปูพื้นนี่แล้วจะให้ปูนมาเท
เออ
ก่อนจะขึ้นโครงครับ แล้วเดี๋ยวต้องเทก่อนเดี๋ยวขึ้นโครงเพราะมันแฉะ
ตอนนี้ก็คือว่าหลังจากที่เราให้แมคโครมานะคะ มาปรับดินแล้วก็มาลงตอหม้อก็คือเราปล่อยทิ้งเอาไว้ เพื่อให้ดินมันแน่นใช่ไหม
ใช่ครับให้น้ำมันช่วย อัดดินให้แน่น
เพื่อฝนตกลงมาดินมันจะได้แน่น มันจะได้อัดเพราะว่าพื้นข้างล่างนี่มันจะเป็นหินเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันไม่ใช่ดินแบบ 100% อ่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็
นี่เป็นไวเมดครับ จะมาวางพื้นแล้วก็เท
ใช่ต้องเอามาปูก่อนเทปูนเนาะ
ครับไม่งั้นมันจะไม่ยึดเพราะว่าเราไม่ได้มีคานเหมือนคนอื่น
ใช่ค่ะ นี่แหละอัปเดตท่านผู้ชมนะคะ ก่อนที่จะไปดูแลลูกๆนะคะ ทุกคน ไป เอาพ่อไป
ครับ
อันนี้ก็อันนี้พัง ค่ะต้นนี้พังนะคะทุกคนเราต้องซ่อมนะคะ พ่อไม่สบายยังไม่ดีขึ้นเลย เนี่ยพ่อดูเห็นไหม ฝนมันตกหลายวันหนอน้ำในคลองหนักขนาดอ่ะ
มันจะสูงขึ้นมาถึงบนเพ่ แต่ไม่ท่วมมันจะเหลือนิดหน่อย
แล้วต้นดอกไอเนี่ยเหลืองๆเนี่ยที่หนูลงไปปลูกอ่ะมันจะรอดไหมเนี่ย
ไม่รอดก็จมนั่นแหละ
รอดอยู่เนาะ ไป โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูแลลูกๆก่อนค่ะ
เดี๋ยวรีบไปเก็บ อิทธิบาทก่อน
ดูดิฟ้ามืดมาเลยอ่ะเนี่ยเราสองคนตายายรีบไปเอาหญ้ามานะคะ แล้วก็มาให้อิทธิบาทซีเนี่ย ทุกคนดู คุณพ่อนะจริงๆคุณพ่อไม่ให้คุณแม่มานะบอกว่าคุณแม่จะบ่นเรื่องนู่นนั่นนี่เข้าใจแล้วแหละพ่อ
นั่นว่าละยังมาตั้งขาดคำเลย
พ่อเข้าใจแล้วโอ้โหทุกคนพ่อคุณพ่อเขาไม่รู้เรื่อง
จะมาทำไมอ่ะเขาลูกเขา
ที่นี่มัน ฟ้าฝนมัน ดูทุกคนดู เนี่ยอาตาก็ไม่เข้าบ้านเนี่ยอาตาเนี่ย เข้าใจเด้อพ่อเด้อ ทุกคนนั่นคนที่นี่มันลมแรง ดู เอานะคะไออาหารไปไว้ในข้างในให้เขาดูก่อน พายุมันเข้าอ่ะทุกคน มา ไปเร็วๆมากินนี่ มาเอา มาลงมา เข้ามาอยู่ข้างในนี่เด้อพ่อเข้าใจเด้อพ่อเด้อ อย่าลีลานะพ่อ ทุกคนแบบว่าเราเคยอยู่ที่นี่มาเรารู้ว่าลมมันแรงขนาดไหนนะคะนี่ดู ไอ้นี่ก็ไม่น่าแบบปลอดภัยนะโกดังเนี่ย เอาอาหารเข้ามาไว้ข้างในให้เขา เพราะข้างนอกมันเริ่มมีมดแล้วทุกคน วันนั้น เราสองคนตายายนะคะเอา ย่ามให้อิทธิบาทสีแล้วก็มาดูแลลูกๆอ่ะทุกคน แล้วก็ออกไปไม่ทันค่ะลมแรงมากเลยต้องติดอยู่ในโกดังเนี่ยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูอ่ะเพราะว่ากลัวนะคะ ที่นี่มันลมแรงมากทุกคน รีบกินลูกรีบกิน พากันอยู่ในโกดังนี่แหละ ก็ไม่ยอมเข้าบ้านนะทุกคน2 วันแล้วเนี่ย ก่อนหน้านั้นอีก อยู่ที่นี่ประจำเลยอยู่เฝ้าภรรยาเขาเนี่ย กรุณา เนี่ยทุกคน เขากินก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะให้สาวกิน เป็นผู้ชายภาษาอะไรเนี่ยฮะตัวเองกินก่อนแทนที่จะเสียสละให้ผู้หญิงกินก่อน โอ้ไม่ได้เรื่องเลย ตอนนี้นะคะคุณแม่นะคะต้องอยู่ในโกดังเนี่ยนะคะกับลูกๆนะคะทุกคน คุณพ่อนะคะเขาวันนี้เขามัดอิทธิบาทสีในสวนเจ๊นะคะเขาไม่ได้มัดไว้ข้างนอกก็ค่อยชั่วหน่อยทุกคนปกติเขามัดตรงนู้นนะคะตรงที่ทุกคนเคยเห็นอะตรงนั้นคือแบบว่ามันกลางแจ้งนะคะแล้วฟ้าร้องแบบแป๊บๆๆๆตลอดเวลานะคะ ตรงนี้มันคุณแม่เคยแบบ ตอนที่เขามาปรับดินไอ้ตรงสวนมะละกอนะคุณแม่เห็นว่ามันคล้ายๆเป็นแร่ทุกคนมันเป็นแร่มันเป็นหินอะไรบางอย่างอะที่มันเป็นคล้ายๆเม็ดอะไรไม่รู้ทุกคน เต็มเลยอะ นี่เนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สถานที่ตรงนี้นะคะเขาเลยเรียกว่าเหมืองฟ้าผ่าทุกคน นะคะน่าจะเป็นเกี่ยวกับแร่พวกนี้แหละ เนี่ยเห็นไหมลมทุกคนเห็นไหม แล้วโกดังนี่มันก็เอนด้วยนะทุกคนมันไม่ใช่ว่าปลอดภัยนะ แต่เราก็ ช่วงก่อนเราอยู่ได้ไงก็ไม่รู้นะทุกคน สุดยอดมากเลย เนี่ยถ้าลมแรงๆนี่ยุบได้นะคะทุกคน คุณแม่ก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ไม่เข้าบ้านใช่ไหมสรุปแล้วไม่เข้าใช่ไหม ฮะจะอยู่ที่นี่ใช่ไหม นั่นอยู่กับภรรยา มีภรรยาทีเดียว2ตัวเลย ทุกคนขาคือน้องหมาที่นี่ที่2ตัวที่เขาอยู่ที่นี่เขาโอเคนะทุกคนอาจจะเห็นสภาพมันเป็นแบบนี้แต่เขาโอเคนะทุกคน เขามีพื้นที่ในการวิ่งเล่นนะคะแล้วก็มีอาหารให้เขากินนะคะเขาไม่เปียกฝนแล้วก็ไม่ได้รับอันตรายด้วยค่ะ นะคะสภาพเขาอาจจะมอมแมมหน่อยนะคนแต่ว่าเขาโอเคมีความสุขค่ะอิสระ ขนาดอัตตายังมาอยากมาอยู่ด้วยเลย นะ เนี่ย ฝนตกก็ไม่เปียก ต้องกราบขออนุโมทนาบุญเจ๊กับ ครอบครัวเจ๊แล้วก็คุณต้น ที่ให้พวกเราได้อาศัยนะคะ เขาอยากมากินก็มากินลูกมา ไปห่วงทำไมอ่ะตาเอ้ย ตัวนี้นะคะที่เป็นภรรยาของ อัตตานะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ใช่นะคะ ตัวนี้ยังปกติอยู่ แต่คิดว่าเขาน่าจะเคมทั้งสองตัวแหละทุกคน เนี่ย นะ ภาพห้องน้ำนะทุกคนที่ <coughs> เราเคยใช้นะคะ นะยังใช้ได้อยู่นะทุกคนเวลาคุณพ่อมาสวนนะคะ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะเข้าห้องน้ำก็นี่นั่งนี่เลย แต่ไม่มีไฟแล้วนะคะ ไฟมันถูกถอดออกไปแล้วก็มันมีขโมยนะคะ เข้ามาถอดสายไฟด้วยทุกคน ฮะโอเคยัง ตัวเองก็ไม่สบายเสร็จหรือยังเนี่ย นะ ไปไหนแล้วเนี่ย อยู่นี่ก็อย่าไปวิ่งไล่เขาเด้ออัตตาเด้อเขาเดี๋ยวเขา รำคาญเดี๋ยวเขาจะทำร้ายเอานะลูกเข้าใจไหม ชอบเวลาคนมาชอบวิ่งไล่เขา โอเคยัง คุณแม่ไม่กล้าเดินออกไปนะคะ เพราะว่าฟ้ามันร้องทุกคน แต่เดินเดินเร็วๆหน่อยก่ะ ตัวเองว่าสบายแล้วก็ยังจะชักช้าโอเคยังเนี่ย ไปทุกคนไป <laughs> ทุกคนขอโทษนะที่ต้องแบบอย่างเงี้ยเพราะว่ามันบางทีมันต้องใช้แบบฟีลลิ่งนี้ ไม่งั้นคุณพ่อเขาจะไม่เข้าใจนะคะ ไปไปไป อยู่บ้านเด้อ ไปไปเปิดประตู วันนี้ตาเขาจะกลับบ้านเหรอ ฮะ
ช้าแม่เนี่ย
วันนี้ทำไมจะกลับบ้านแล้วเนี่ยไป
เขาก็มาเองอีกอ่ะ
เดี๋ยวก็มาเองแฮม ไป
จะไปส่งพ่อแม่ก่อน
ตกหนักแล้วตอนเนี้ย ดูทุกคนดู
อ้อยไปไหน
อ้อยไอ้ยังเจ้านายไอ้อ้อยของคุณนะแบบน้ำแบบตะลิงตลอดเลย เข้าใจเลย เข้าใจเข้าใจ โอ้ ทุกคนตกหนักแล้ว มะละกอจ๋าสู้ๆนะมีความสุขมากๆเด้อ โอ้โห ลูกๆเขาก็อยู่ในโกดังค่ะทุกคนเขากินอาหารเรียบร้อย
ฉลาดเขาอยู่ในโกดังโน่นถ้าฝนตกหนัก
เราต้องห่วงเขาหน่อยทุกคน ทุกคนน้องแมวนะคะที่เคยบอกเมื่อคลิปที่ผ่านมานะคะ ที่บอกว่าอยู่ดีๆเขามาอยู่เองนะคะ เดี๋ยวพ่อไอ้ดูหน่อยหน้าตาเขา ดูหน้าตาเขาทุกคน หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะคะดู ชื่อมักมีองค์แปดนะคะ เนี่ยหน้าตาเขานะคะแล้วตัวเขายาวๆพอทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
พันไหนไม่รู้
ยาวอ่ะขายาวอ่ะ เดี๋ยวทุกคน ยาวมากเลยอ่ะ
ดูก่อนตัวผู้หญิงผู้ชาย
เป็นลูกใครเนี่ยมาจากไหนกันมาเนี่ย ตัวเมียแล้วกัน อย่าง
เขาเป็นผู้หญิงอีกแล้ว
เป็นผู้หญิงอีกแล้วเหรอว่ายืนตรงนี้ก่อนให้ FC ดูก่อนจริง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 ทุกคนคุณแม่กำลังจะเอาอาหารนะคะ ไปให้น้องหมานะคะปรากฏว่าเขานอนที่ ตรงใกล้ๆกับไอ้ถุงอาหารน้องหมาทุกคนแล้วเสร็จปุ๊บพอคุณแม่เห็นปุ๊บคุณแม่ก็ หยิบเขาเขาไม่กลัวเลยนะทุกคนตอนแรกเขาวิ่งกำลังจะเตรียมตัววิ่งแหละแต่ว่าไม่ทันคุณแม่ก็เลยจับเขาแต่ดูแล้วเหมือนเขาเชื่องอยู่นะว่า
เชื่องอยู่
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมตตาต่อกันเด้อ ดูพ่อดู ให้กินให้อิ่มๆเด้อลูกเด้อ กินให้อิ่มๆนะเข้าใจไหม เราต้องกลัว มีร้อนมาเพิ่งเย็นใช่ไหมลูก มีร้อนมาเพิ่งเย็น ไม่ต้องกลัวเด้อไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แต่หน้าตาเขาดูทุกคนดูเขามาดูใกล้ๆเรา
หน้าแหลม
ดูหน้าตาเขาดูเขามี
มีตัวเอ็มบนหัว
เขามีตัวเอ็มอะไรไม่รู้บนหัวตัวนี้นะคะคุณแม่ก็ตั้งชื่อแล้วนะคะทุกคนมักมีองค์แปดนะคะ ที่ตัวน้อยๆนะคะที่อยู่ที่รถบ้านอ่ะชื่ออานาปานสติอันนี้มักมีองค์แปดทุกคน มาจากไหนอีกมาแต่ใสอีกมาแต่ใสอีกแล้วเขามาอยู่ได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วตอนแรกพี่พ่อบอกว่าเขามาเนี่ยคือพ่อได้ยินเสียงใช่ไหม
ใช่ ก็อยู่แถวนี้แหละ
เหรอ แต่ตัวเขาแปลกๆเนาะทุกคนเนาะ ดูลายของเขาทุกคน เขามีความลายแบบแปลกๆอ่ะ
ดูให้จับให้กลิ้งไปกลิ้งมา
แต่ลักษณะเขาแปลกๆอ่ะแล้วดูทุกคนดูหางตาของเขาอ่ะเขามีตัวเอ็มอยู่ตรงหน้าผาก เขามีลักษณะนะคะตั้งแต่ เกิดนะคะคือมีตัวเอ็มที่หน้าผากแล้วหางตาของเขา นี่ดูหางตา เห็นไหมหางตาทั้งสองข้างพ่อเห็นไหม
เห็น
โอ้ ทุกอย่างถูกกำหนดเอาไว้แล้วเนาะ มักมีองค์แฟน มักมีองค์แฟนดูพ่อดูมันทำพ่อด้วย มักมีองค์แฟน ไป กินอาหารให้อิ่มๆก่อน
เอาไปที่ถ้วยอาหารนู่น
เดี๋ยวเขาไปอยู่เอง เดี๋ยวแม่นี่อ่ะ <laughs> วิ่งไปนู่นละพ่อไปจับเขาหน่อย ตอนนี้นะคะด้านนอกนะคะฝนตกหนักมากเลยนะคะ นี้นะคะก็ มาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะทุกคนนี่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มเอ้ยโตเป็นสาวแล้วเป็นสาวหรือเป็นหนุ่มเนี่ย โอ้อันนี้ก็โตแล้วนะคะ ชื่อศีลสมาธิปัญญานะคะ อันนี้ก็มาอยู่ในบ้านเหมือนกันนะคะ เก่งมากอันนี้ก็เก่ง อันนี้มีหน้าตาเขาจะเป็นแบบสามเหลี่ยมอยู่ตรงหน้าผากนะคะทุกคน เนี่ย ชื่อศีลสมาธิปัญญา นอนจัดลาดอยู่นี่ค่ะทุกคนกินแล้วก็นอน อันนี้นะคะจะเป็นอาหารนะคะที่ FC คุณเป็ดนะคะส่งมาให้นะคะเป็นอาหารกระป๋องพวกนี้ค่ะ ต้องกราบอนุโมทนาบุญกับ FC คุณเป็ดด้วยนะคะ มาทุกคนเดี๋ยวคุณแม่จะมารีวิวนะคะวิธีการผสมอาหารให้ลูกๆนะคะ ต้องทำแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าไม่ผสมแบบนี้นะคือเขา จะกินแต่ไอ้นี่ เขาจะไม่กินอาหารเม็ด ดูมาดูลูกสาว ที่แบตหมด นี่ ลูกสาวนะคะลูกสาวลูกสาวน่า กินเลยลูกกินเลย เนี่ยฝนตกเลยเนี่ย คนแฉะไปหมดเลยฝนตก ใบไม้ร่วง
บรรทุกก็ไปกินอาหารของตัวเองสิ
บรรทุกก็ไปกินดีๆสิลูกไม่ต้องมากวนเนี่ยคนละอันแล้วเนี่ย
มาเลย
มากินเร็วๆ
มาเร็ว
ปล่อยให้เขากินธรรมชาติเถอะ นี่ มุทิตาพ่อจำพ่อจำศีลสมาธิปัญญาได้ไหม
จำได้
ตอนมาในตอนแรกๆตัวนี้น้อยอ่ะตอนนี้โตแล้วทุกคนดูคุณแม่เลี้ยงลูกเก่งไหม
เป็นหนุ่มแล้วเนี่ย
ทุกคนคุณแม่เลี้ยงลูกเก่งไหมมาแต่ละตัวนี่จะไม่จะแม่ตอนนี้โตละ เฮ้ย โตแล้วก็คือแบบปล่อยตามธรรมชาติ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะไปหาอะไรกินค่ะทุกคนแต่ตอนนี้น่าจะไปไหนไม่ได้เพราะฝนตกหนักมาก เนี่ยเห็นไหมพ่อบอกว่าไม่ตกไม่ตกเห็นไหมเป็นไงล่ะ ไปไหนไม่ได้เลย อุ้ยมันเที่ยวมันเที่ยวมันเที่ยวมัน อย่ากัดแม่นะแม่กลัวนะ อย่าไม่ที่จ้าอย่ามา ดู
ไม่ใช่พอจะมาแย่งป้าน่ะ
โอเคนี่จับได้ถ้าสมมติอยู่กันสองตัวห้ามจับทุกคนเพราะจะกัดปุ๊บมันจะมาโดนเรา แล้วดู ไม่เป็นไรเราเป็นยุงแล้ว มาดู พ่อมาจับบนลูกบ้างสิ มาจับบ้างสิพ่อ
อ่า
ทำไมไม่กล้าจับเขาล่ะ
ก็โดนมากี่แผลแล้วอ่ะ
เย็บไปกี่เข็ม เฮ้ยน่ารักจังเลย
อารมณ์มันบดีมาก็งับเลยอ่ะ
แก่แล้วอารมณ์ไวทอง โอเคไป
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
เดี๋ยวสักพักเขาไปหาอะไรกิน